ขอ ให้พวกเรา จงเปิดโอกาส ให้ตัวของเรานั้น ได้ประพฤติได้ปฏิบัติ ได้น้อมนำ เอาความดี เข้ามาใส่ไว้ ในจิตในใจ เพื่อให้ก่อเกิด มีพลัง มีกำลัง และมีความสุข เกิดขึ้น ภายในจิตภายในใจ ของพวกเรา เมื่อพวกเราตื่นเช้าขึ้นมาแล้ว ถ้าพวกเรามีโอกาส ให้จิตใจ ให้กายนั้น ได้สวดมนต์ รักษาศีล เจริญภาวนา และฟังธรรมะ การฟังธรรมะนั้น ย่อมก่อให้เกิด เป็นปัญญา ขึ้นมา เมื่อเราฟังธรรมะแล้ว เราจงใคร่ครวญและไตร่ตรอง และขอให้พวกเรานั้น จงใช้ปัญญาของเราที่มีอยู่ จงพิจารณาว่า อะไร คือชีวิต สิ่งที่ได้มา คืออะไร ถ้าพวกเราทุกคนนั้น ปรารถนาให้ตัวเราเอง หรือใจของเรานั้น มีความสุข หรือมีความสงบ เกิดขึ้น ภายในจิตใจ ของพวกเรา เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้พวกเรานั้น ต้องพยายาม คอยตัด รู้เท่าทัน อายตนะ ทางตาหู จมูกลิ้นกายใจ เราต้องหมั่นพยายาม ที่จะสร้างคุณงามความดี ที่เรียกว่าบุญนั้น ให้เกิดขึ้นมีกับเรา และให้ วาสนา เกิดขึ้นกับเรา และขอให้พวกเรา จงสร้าง บารมี ให้เกิดขึ้น ถ้าเรามีบารมีแล้ว เราก็ จะทำอะไร ก็เป็นมรรค เป็นผล เจริญรุ่งเรือง วาสนาบารมีนั้น ไม่ต้องไปแข่งกัน แต่ตัวเรานั้น ต้องทำให้มันเกิดขึ้นมี ถ้าเราไม่มีวาสนาบารมีนั้น เราก็ จะไปโทษสิ่งโน้นโทษสิ่งนี้ไม่ได้ เพราะวาสนาบารมีนั้นมันต้องอาศัยบุญเก่า และบุญใหม่ ร่วมกัน เมื่อเราอาศัย บุญเก่าและบุญใหม่ ร่วมกันแล้ว ความสุขความสำเร็จ ย่อมเกิดขึ้นมี กับพวกเรา เราก็ต้อง ค่อยๆสะสม ไปเรื่อยๆ ทำดีไปเรื่อยๆ จนกว่า ร่างกายนี้จะทนไม่ไหว และแตกสลาย ตายไปในที่สุด นั่นแหละนี่คือชีวิตของพวกเรา